สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunpla Phuket ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ onepiececardgame นะครับ และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม รอบชิงชนะเลิศของรายการ Bounty Hunter ของทางร้านเราเองนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Leader SANJI ครับ สีเขียวฟ้าครับ แล้วก็ไคโดม่วงครับผม เอฟเฟกของ Leader SANJI นะครับ turn ละครั้งครับ เมื่อเราลง character ที่ไม่มีเอฟเฟกจากบนมือลงสนามนะครับ ในขณะที่บนสนามเรามี character 3ใบหรือน้อยกว่าครับ เราสามารถ Active ด้งได้สูงสุด 2 ใบครับ ส่วนของทางไคโดนะครับ เป็นการสั่งใช้ main ครับ turn ละครั้งเช่นกัน ด้ง-7ครับ สามารถนำ life ของฝ่ายตรงข้ามใบบนสุดลง trash 1ใบครับ ไม่สามารถ trigger ได้นะครับ ทาง Leader SANJI เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ Leader 2สีนะครับ เริ่มต้นด้วย life 4ครับ ส่วนไคโด life 5ครับ ทางฝ่ายไคโดขอ mulligan มือนะครับ น่าจะ โอนิกาชิมะไม่ขึ้นมือแรกนะครับ สำหรับทางสีม่วงถ้าเกิดได้ stage มาในมือแรกจะค่อนข้างสร้างความได้เปรียบของเกม มากๆเลยทีเดียวนะครับ ทางฝ่ายซันจิเริ่มด้วย1ด้งครับ และยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ จบ turn ไป ทางฝั่งไคโดเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่ได้ลงการ์ดอะไรนะครับ เริ่มต้นด้วย2ด้งครับ และจบ turn กลับเข้าสู่ turn ของทางซันจิครับ เริ่มต้นด้วย3ด้งแล้วครับ และสามารถโจมตีได้แล้วครับใน turn นี้ ลงเป็นโดฟามิงโก blocker ครับผม มีเอฟเฟกต์เมื่อลงสนามครับ เปิด top card 5ใบบนครับ และสามารถจัดเรียงได้ตามใจชอบครับ หรือไม่ชอบก็นำไปไว้ใต้ deck ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ Leader โจมตีครับด้วย power 5,000 ทางฝั่งไคโดไม่ปล่อยนะครับ เคาน์เตอร์บวก 2,000 ไป กลับเข้าสู่ turn ของทางไคโดครับ ดง4ครับสวมใส่ด้ง1ใบให้กับ Leader ครับและโจมตี power 6,000 นะครับ ทางฝั่งซันจิไม่ปล่อยเช่นเดียวกันนะครับ เคาน์เตอร์ 2,000 ไป มาแล้วครับโอริกาชิมะครับ ในแต่ละ turn นะครับ สามารถ rest มันแล้วก็นำด้งมา rest ได้1ใบนะครับ เป็นการปั๊มด้งนั่นเอง กลับเข้าสู่ turn ของทางซันจิครับ เริ่มต้นด้วยด้ง5ใบครับ ลงเป็นวานิลาโซโลนะครับ cost 4 6,000 เอฟเฟกของซันจิทำงานครับ ได้ด้งคืนมา2ใบ เท่ากับว่าจ่ายไปแค่2ด้งเองนะครับ เพื่อลง character ตัวนี้ Leader โจมตีครับ power 5,000 ทางฝั่งไคโดปล่อยเข้า life นะครับ ตอนนี้ life เหลือ 4 เท่ากันครับ ทางฝั่งซันจิลง blocker มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับคิลเลอร์ครับ คิลเลอร์ครับเมื่อมีต้องสวมใส่1ใบและเมื่อบล็อกครับ สามารถจั่วการ์ดได้1ใบ กลับเข้าสู่ turn ของทางไคโดครับ สั่ง rest โอเนกาชิมะก่อนเลยนะครับ เพื่อปั๊มดง แค่ไม่กี่ turn ดงก็จะครบ10แล้วนะครับ ลงเป็นคิงครับผม คิงเมื่อลงสนามครับดง-1ครับ สามารถทำ KO character ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 4หรือต่ำกว่าได้1ใบครับ โซโลยังไม่ทันได้ตีเลยนะครับ ถูกส่งลง trash ไปแล้ว ทำให้ตอนนี้เอฟเฟกของทางคิลเลอร์ที่เป็น blocker ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขอีกอย่างนึงก็คือต้องมี character ของเราบนสนาม 3 ตัวขึ้นไปครับ ผมใส่ด้งไปให้กับ leader ครับและโจมตี power 6,000 ครับ ใช้โดฟาเมงเกอร์บล็อกไปครับผมและจบ turn ของทางไคโดครับ ทางฝั่งซันจิลงแฟรงกี้มาเพิ่มครับผม cost 5 7,000 เป็นเวลาเช่นเดียวกันครับ ได้ดงคืนมา2ใบ leader โจมตีครับผม power 5,000 ทางฝั่งไคโดยังไม่ปล่อยเช่นเดียวกันครับผม ใช้เคาน์เตอร์ 1,000 รับไว้ได้ ลงเป็น character นามิมาเพิ่มครับผม เอฟเฟกของนามินะครับ เมื่อลงสนามหรือเมื่อโจมตีครับ rest 1ดงครับ สามารถเปิดการ์ด3ใบบน และสามารถนำ การ์ดที่มีคุณสมบัติฟิล์มขึ้นมือได้1ใบครับ ที่เหลือก็นำไปจัดวางไว้ใต้ deck ครับ ก็เป็นการ์ดเติมมือที่ค่อนข้างดีนะครับ ทางฝั่งไคโดลงบุลเลตมาเพิ่มครับ โอ้โห ลงตัวใหญ่ได้เร็วมากๆนะครับ และใช้งานเอฟเฟกของบุลเลตครับผม Active Main นะครับ ด้ง-4ครับ สามารถสั่ง rest Character cost 6หรือต่ำกว่าครับ ได้สูงสุดถึง2ตัวเลยทีเดียว คิลเลอร์ blocker กับนามิ character โดนเคลียร์ไปแล้วนะครับ ลง trash ไปแล้วครับ2ตัว สถานการณ์ของทางฝั่งซันจิค่อนข้างสาหัสนะครับ ตัวทำเกมและตัวรับ โดนส่งลง trash ไปแบบยังไม่ได้ใช้งานเลย สวมใส่ด้งสีใบให้กับ แฟรงกี้ครับผม power 12,000 โจมตีใส่คิงครับ ทางฝั่งไคโดใช้อีเวนต์บูโรบาร์รับไว้ครับ ดง-1นะครับ power บวก 4,000 พร้อมกันนั้นปาเคาน์เตอร์เพิ่มอีก 2,000 ครับ ก็ save คิงเอาไว้ได้นะครับ สวมใส่ด้ง5ใบครับผมให้กับ leader และโจมตีคิงซ้ำอีกครั้งครับ รอบนี้ถูกส่งลง trash ไปนะครับคิง กลับเข้าสู่ทางไคโดครับ สวมใส่ด้ง2ใบให้กับบุลเลตครับ เป็น power 12,000ครับผมโจมตีแฟรงกี้ครับ ไม่รอดนะครับ leader โจมตีซ้ำครับ power 5,000 รอบนี้ซันจิปล่อยเข้า life ครับ ตอนนี้ life เหลือ3-4ครับ ลงเป็น blocker เพิ่มอีก1ตัวครับผม เมื่อลงสนามครับด้ง-1ครับ เปิดการ์ด2ใบจั่วการ์ด2ใบครับ ทิ้งการ์ด1ใบ ทิ้งเป็นโอนิกาชิมะนะครับ จบ turn ของทางไคโดครับกลับมาสู่ turn ของทางซันจิครับ สถานการณ์ค่อนข้างแย่นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวบอร์ดเลยครับผม ถึงแม้จะสเปรย์ได้เร็วแต่ก็ยังมี bullet คอยขัดขวางการตั้งบอร์ดอยู่นะครับ สวมใส่ด้ง2ใบให้กับซันจิครับ และโจมตี ทางฝั่งไคโดปล่อยเข้า life ไปครับ ตอนนี้ life เหลือ3-3ครับ ลงเป็น character โอเด้งมาเพิ่มครับผม เอฟเฟกของโอเด้งครับ Active Main ครับผม turn ละครั้งสามารถเปลี่ยนสภาพการ์ดเป็น Active ได้อีกครั้งนะครับ ด้วยการจ่าย3ดงครับ และยังมีเอฟเฟกเมื่อ KO นะครับ สามารถนำวาโนะ cost 3จากใน deck ลงสนามได้1ใบครับ ทางฝั่งไคโดลงชิกิมาเพิ่มครับผม เอฟเฟกของชิกิครับ ถ้าเรามีด้ง8ใบหรือมากกว่านะครับ มันจะไม่ถูก KO จากการ battle ครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกของดักลาสบูลเลตครับผม ถึงแม้จะไม่มีตัวเล็กแต่ก็ยังได้เอฟเฟก double attack มานะครับ สวมใส่ด้ง1ใบให้กับลิให้กับบูลเลตครับผม และโจมตี power 10,000ครับ โอ้โห ต้อง ไล่เข้า life ไปนะครับ หมายความว่าต้องเสีย life ไปถึง2ใบเลยทีเดียว leader ไคโดโจมตีซ้ำครับ power 5,000 ทางฝั่งซันจิไม่ปล่อยนะครับ และจบ turn ของทางไคโดครับผม เหลือด้ง active ไว้2ใบ Turn ตีแรกของทางซันจิได้การ์ดบนมือมาเพิ่ม เยอะเลยทีเดียวนะครับ สั่งใช้งานอีเวนต์ดาบฟางครับผมสั่ง rest character ทุก cost เลยนะครับได้1ตัว การ์ดที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ blocker แน่นอนครับว่า blocker โดนสั่ง rest ไป โอเด้งโจมตีใส่บูลเลตครับ ด้วย power 10,000 ครับ ทางฝั่งไคโดไม่ปล่อยนะครับเคาน์เตอร์ 1,000 จ่าย3ครับเพื่อ Active โอเด้งอีกทีครับและโจมตี จะซ้ำบูลเลตหรือเปล่าครับ โจมตีใส่ blocker แทนครับ เพราะว่าทางฝั่งไคโดยังมีด้งที่ active อยู่อีกถึง2ใบนะครับน่าจะเอาบูลเลตไม่ลงนะครับก็เลยต้องตี blocker แทน ทางฝั่งไคโดปล่อย blocker ลง trash ไปครับ สวมใส่ด้ง1ใบให้กับ leader ครับผมและโจมตี power 6,000 ครับ ทางฝั่งไคโดไม่ปล่อยนะครับเคาน์เตอร์ 2,000 ไป ลง blocker เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับเป็น killer เช่นเคยนะครับ แต่รอบนี้ไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ บล็อกและจั่วนะครับเพราะว่าบนสนามมีแค่2ใบเท่านั้น จบ turn ของทางฝั่งซันจิครับผม โอ้โหทางฝั่งไคโดเปิดเกมด้วยการยิง blocker ทิ้งครับผม ลง-2นะครับ KO cost 5สถานการณ์ของทางฝั่งซันจิค่อนข้างแย่นะครับ life เหลือแค่1ใบและ ดงก็ไม่มี active เหลือไว้ด้วยนะครับ สวมใส่ด้ง1ใบให้กับชิกิครับผม power 8,000 และโจมตีใส่ leader ครับ ขอ 4,000 นะครับ โอ้ทางฝั่งซันจิไม่ปล่อยนะครับยอมเคาน์เตอร์ 4,000 ไป เสียการ์ดถึง2ใบครับ บูลเลต power 12,000 โจมตีครับ ตีใส่โอเด้งนะครับ ปล่อยโอเด้งลง trash ครับผมเอฟเฟกต์เมื่อ KO ทำงานครับสามารถนำวาโนะ cost 3ลงสนามได้1ใบครับ เป็นโอคิคุนะครับ โอคิคุเอฟเฟกเมื่อสายลง1ใบครับและเมื่อโจมตีครับ turn ละครั้งสามารถสั่ง rest character ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 5หรือต่ำกว่าได้1ใบครับ โจมตีซ้ำ leader ครับ power 5,000 ครับ ซันจิปล่อยเข้า life ไปครับผมตอนนี้ life เหลือ0แล้วนะครับ จบ turn ของทางฝั่งไคโดครับยังมีด้ง active อยู่2ใบเช่นเคยครับ สถานการณ์ของทางฝั่งซันจิค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าอีกฝั่งตรงข้ามยังคงมี bullet อยู่บนสนามครับ หมายความว่าถ้าลง blocker ที่มี cost ต่ำกว่า6ครับจะโดน bullet สั่ง rest ต้องเคลียร์ bullet นะครับหรือไม่ก็ลง blocker ที่มี cost มากกว่า6สวมใส่ด้วงสองใบให้กับโอคิคุครับแล้วโจมตีใส่ชิกิครับผม ทางฝั่งไคโดไม่ปล่อยนะครับเคาน์เตอร์ไป ลงเป็นลูฟี่ cost 7ครับ blocker ครับและมีเอฟเฟกต์เมื่อลงสนามครับสามารถ นำฟิล์มหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่มี cost 4ต่ำกว่า ลงสนามได้1ใบครับ เป็นบุ๊กนะครับ สวมใส่ด้งหนึ่งใบให้กับ leader ครับ power 6,000 และโจมตี ทางฝั่งไคโดปล่อยเข้า life ไปครับผม ทางฝั่งไคโดบอกว่า life ฉันเหลือเยอะแยะนะครับปล่อยไว้ใบหนึ่งครับไม่เป็นไร ก็ลูฟี่ตัวนี้ cost 7นะครับก็ ทาง bullet ไม่สามารถสั่ง rest ได้ครับ แต่จะรับ ทางฝั่งไคโดไหวหรือเปล่าครับเพราะว่ามีตัวตีถึง3ตัวด้วยกันรวม leader นะครับ ทางฝั่งซันจิมีการ์ดบนมือแค่2ใบครับ bullet โจมตี leader ครับผม ใช้ลูฟี่บล็อกไปครับ สวมใส่ด้ง3ใบให้กับชิกิครับ power 10,000ครับ เรียบร้อยครับผมทาง ฝั่งซันจิเคาน์เตอร์ไม่พอนะครับ ทำให้ทางฝั่งไคโดได้รับชัยชนะไปครับ ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองท่านนะครับ ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของเราหรือต้องการเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ